ผมก็ขอฝากถึงพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่ 4 ซึ่งประกอบด้วยอำเภอบ่อพลอย เลาขวัญห้วยกระเจ้า แล้วก็หนองปรือ วันที่ 19 ตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นวันเลือกตั้งซ่อม ท่านไปใช้สิทธิ์ในระบบประชาธิปไตย พี่น้องประชาชนมีเสรีภาพ มีอิสระในการที่จะเลือกผู้สมัครที่ท่านเห็นว่าดีที่สุดเป็นปากเสียงของท่านได้มากที่สุดเข้าไปสู่สภา ผมพลเอกชินวัฒน์ แม้นเดชคนบ้านโทนเคยห้วยกระเจ้าวังไผ่ผมต่อสู้เพื่อประเทศชาติ สู้รบตามแนวชายแดนมาตลอด 40 ปี วันนี้ผมขออาสามาต่อสู้กับปัญหา พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่ 4 ผมภักดีต่อแผ่นดิน ผมซื่อสัตย์ต่อประชาชนครับ ขอบคุณมากครับ เลือกเบอร์ 2พรรคเพื่อไทยพลเอกชินวัฒน์ แม้นเดชครับ ขอบคุณมากครับ ผมพลเอกชินวัฒน์ แม้นเดชเป็นคนพื้นเพอยู่ที่นี่แหละครับ บ้านอยู่พนมทวนเขาเรียกบ้านดอนสะตรงนั้นนะครับ ผมเป็นเคยวังไผ่ห้วยกระเจ้า เมียผมเป็นคนวังไผ่ตระกูลแต่แดงเพชรซึ่งจะมีญาติพี่น้องอยู่ที่วังไผ่ห้วยกระเจ้า เป็นกลุ่มใหญ่เลยครับตระกูลนี้ผมเองก็เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านทวน ตอนนั้นยังกันดารมากครับ <laughs> มีอาคารเรียนอยู่สองหลังผมจำได้ พอจบโรงเรียนวัดบ้านทวน ผมก็เข้าไปเรียนต่อที่โรงเรียนวัดใต้เขาเรียกวัดใต้นะครับ ไปอยู่วัดอยู่พักหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อไพบูลย์ซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับอยู่วัดจนเรียนจบป .5 6 7 ที่โรงเรียนวัดใต้ ก็ไปเรียนต่อโรงเรียนประจำจังหวัดชายตอนนั้นคือโรงเรียนวิสุทธรังสีของเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับจบที่นั่นแล้วผมก็เข้าโรงเรียนในร้อยเลย เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 18 เป็นนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 29 พอจบโรงเรียนในร้อย ผมก็เลือกเหล่าทหารราบไปบรรจุครั้งแรกที่จังหวัดขอนแก่นก็ตั้งแต่ร้อยตรีเลยครับ เขาส่งไปเป็นผู้บังคับกองร้อยทหารพราน เข้าปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตามคำสั่ง 66/23 และ 65/25 ผมจบปี 25 พอดี ก็เป็นผบร้อยทหารพรานอยู่พอสมควร การเข้าสู่การเมืองผมคือผมบอกไปแล้วว่าปัจจัยแรกสุดคือผมศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขผมเห็นแล้วว่าผมเนี่ยเป็นคนที่นี่ผมบอกแล้วผมเป็นคนบ้านทวนแผ่นดินเกิดผมอยู่เมืองกาญมันคือแผ่นดินเกิดของผมผมอยากมาทำประโยชน์อยากมาทำอะไรที่มันตอบแทนแผ่นดินเกิดของผมนี่คือแผ่นดินพ่อเมื่อผมมีโอกาสผู้ใหญ่ในพรรคเปิดทางให้ตรงกับเจตจำนงทางการเมืองของผมผมก็ไม่ได้ลังเลอะไรเพราะเมื่อผมลงสมัครพันธกิจหรือความผูกพันอีกประการหนึ่งที่ผมต้องทำก็คือการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของผมห้วยกระเจ้าเลาขวัญบ่อพลอยหนองปรือผมบอกผมคนที่นี่อยู่แล้วปัญหาพื้นฐานผมเห็นอยู่แล้วเห็นกับตาตัวเองอยู่แล้วพอผมลงพบชาวบ้านเดินเข้ารับความคิดเห็นของประชาชนถูกด่ามั้งก็มีถูกด่าเราก็ต้องยิ้มรับอันนั้นเป็นเสียงสะท้อนของประชาชนที่เราต้องรับไว้เพื่อแก้เพื่ออธิบายหรือเอาไปทำให้มันเกิดประโยชน์ ผมพบปัญหาสำคัญ4ประเด็นในพื้นที่4อำเภอของเราเนี่ยนะครับ ถึง4ประเด็นพื้นฐานเนี่ยมันก็เราก็รู้อยู่แล้วประเด็นแรกเรื่องประเด็นที่ทำกินปัญหากรรมสิทธิ์ที่ทำกินเนี่ยมีเยอะมากใน4อำเภอโดยเฉพาะเลาขวัญห้วยกระเจ้าเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับพระราชบัญญัติปี 2481 ซึ่งเป็นที่ของทหารกองทัพบกเองก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้พื้นที่และกันพื้นที่นี้เอาไว้สำหรับฝึกทหารด้วยอาวุธกระสุนจริงอันนี้แหละคือความแข็งแกร่งของกองทัพไทยที่มันไปสู้กับเขมรเพื่อปกป้องต่อสู้กับอริราชศัตรูทีนี้ตรงนี้ที่ทั้งหมดตามพระราชบัญญัติปี 2481 ในเมืองกาญเนี่ยทหารมีความจำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่ทีนี้ตรงนี้มันต้องชัดเจนไงโดยเฉพาะในพื้นที่ห้วยกระเจ้าเลาขวัญเนี่ยบ่อพลอยหนองปรือต้องการเท่าไหร่ส่วนพื้นที่ที่ไม่ต้องการแล้วเนี่ยมีกระบวนการทางกฎหมายยังไงให้เป็นกรรมสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่เข้าครอบครองแล้วอย่างชอบธรรมนะประเด็นที่2เนี่ยมันคือเรื่องของผลิตผลทางการเกษตรส่วนใหญ่ทั้ง4อำเภอเนี่ยนะครับเลาขวัญห้วยกระเจ้าหนองปรือบ่อพลอยเนี่ยทำการเกษตรมันก็มีทั้งปลูกพืชไร่ทำนาแล้วก็เลี้ยงงัววันนี้ราคาเกษตรตกต่ำมากเขาอยู่ไม่ได้หรอกครับมันสำปะหลังกิโลละบาทกว่าๆอย่างเงี้ยเมื่อเทียบกับต้นทุนการผลิตก็สูงปุ๋ยก็แพงใช่ไหมครับแรงงานก็แพงจ้างเข้ามาไถจ้างเข้ามาว่านมันก็แพงหมดทำนาก็เหมือนกันราคาข้าวมันก็ตกต่ำโคก็เหมือนกันแหละถ้ามีการรวมกลุ่มอาจจะคล้ายๆสหกรณ์โคนมอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันไม่ใหญ่มันต้องใหญ่ขนาดนั้นหรอกทีนี้โคเนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดถึงที่ทหารบางส่วนเนี่ยใช่ไหมครับที่ทหารเขาไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เขาจะอาจจะใช้ข้อใช้เลี้ยงโคเลี้ยงอะไรไปกินหญ้าในที่นั้นนะอันนี้มันจะต้องคุยกันมันต้องคุยกันว่าถ้าพื้นที่นี้เขายังไม่ได้ฝึกคือทหารเขาฝึกเป็นวงรอบให้ชาวบ้านเนี่ยไปเลี้ยงโคได้ไหมพื้นที่ปลอดภัยพอไหมอันที่3เนี่ยผมลงไป พบปะชาวบ้านเนี่ยท่านก็เห็นเมื่อวานเราก็เห็นคนป่วยเยอะในหมู่บ้านเนี่ยบางคนยังกางมุ้งนอนป่วยคือสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าการเข้าถึงการสาธารณสุขเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าชาวบ้านทุกคนก็ชื่นชมนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคผมถามว่าได้ใช้30 บาทรักษาทุกโรคไหมบอกใช้อยู่นี่แหละคือนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่กินได้แต่ว่าสิ่งที่มันต้องทำต่อจากสิ่งที่เราเห็นในเชิงประจักษ์เนี่ยก็คือเวชศาสตร์การป้องกัน30 บาทป่วยแล้วเข้าไปรักษาฟรีแต่ทำยังไงที่จะไม่ให้เขาป่วยติดเตียงสิ่งเหล่านี้มันคือกระบวนการเวชกรรมป้องกันกระบวนการการดูแลสุขภาพคุณภาพชีวิตในด้านสาธารณสุขของเขาอันนี้ผมอยากให้มีการวางนโยบายที่จะเข้าไปสู่การป้องกันไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยถ้ามีเวชศาสตร์การป้องกันเช่นการให้ความรู้ในเรื่องการอนามัยแม่และเด็กการให้ความรู้ในเรื่องของการโภชนาการ ประเด็นที่ 4 เรื่องความแห้งแล้งในพื้นที่4อำเภอเนี่ยอำเภอที่รุนแรงที่สุดก็คือเลาขวัญห้วยกระเจ้าอันนี้รุนแรงมากถึงแม้ว่ารัฐบาลที่ผ่านมาจะมีโครงการจัดการน้ำขนาดใหญ่เช่นขุดน้ำบาดาลเอาน้ำบาดาลมาใช้อะไรพวกนี้นะครับไอ้ที่นี่มันมีลำตะเพินไหลผ่านเนี่ยซึ่งมันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งระบบได้พอหน้าแล้งเนี่ยมีนาเมษาเนี่ยเป็นเปลวหมดนะแถวนี้ผมขับรถจากบ้านทวนมาเยี่ยมญาติที่ห้วยกระเจ้าเนี่ยโอ้โหมันแห้งแล้งมากพอฝนตกหนักๆน้ำท่วมอีกล้นลำตะเพินมาท่วมชาวบ้านอีกซึ่งอันนี้โครงการจัดการน้ำมันต้องเป็นโครงการใหญ่มากโดยการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เอามาใช้ที่นี่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะแต่ทำไมคนที่อยู่ห้วยกระเจ้าเลาขวัญมันแห้งแล้งเพราะอะไรเราสร้างเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดแต่เราไปเลี้ยงที่อื่นหรือมันไม่ใช่นะเราเป็นเจ้าของพื้นที่คนเมืองกาญต้องได้ประโยชน์จากเขื่อนนี้ก่อนอันนี้วิธีคิดนะ ผมก็ขอฝากถึงพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่ 4 ซึ่งประกอบด้วยอำเภอบ่อพลอยเลาขวัญห้วยกระเจ้าแล้วก็หนองปรือวันที่ 19 ตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นวันเลือกตั้งซ่อมท่านไปใช้สิทธิ์ในระบบประชาธิปไตยพี่น้องประชาชนมีเสรีภาพมีอิสระในการที่จะเลือกผู้สมัครที่ท่านเห็นว่าดีที่สุดเป็นปากเสียงของท่านได้มากที่สุดเข้าไปสู่สภาผมพลเอกชินวัฒน์ แม้นเดชคนบ้านโทนเคยห้วยกระเจ้าวังไผ่ผมต่อสู้เพื่อประเทศชาติสู้รบตามแนวชายแดนมาตลอด 40 ปีวันนี้ผมขออาสามาต่อสู้กับปัญหาพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่ 4 ผมภักดีต่อแผ่นดินผมซื่อสัตย์ต่อประชาชนครับขอบคุณมากครับเลือกเบอร์ 2 พรรคเพื่อไทยพลเอกชินวัฒน์ แม้นเดชครับขอบคุณมากครับ